ปราบร้ายคุณหนูเจ้าพยศ บทประพันธ์โดย สวิชญา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ห้ามมิให้คัดลอก ดัดแปลง แก้ไข ส่วนหนึ่งส่วนใดโดยไม่ได้รับอนุญาต ตอนที่สาม มินตราเปลี่ยนไปหลังจากเกิดเหตุการณ์วันที่ทะเลาะกับมนตรา ดูสงบเสงี่ยมมากขึ้น ไม่แสดงท่าทางหรือกิริยาน่าเกลียดใส่เกษราอีกเลย ซึ่งคุณไมตรีมองเห็นแล้ว ก็ใจชื้นที่บุตรสาวคนเล็ก ดูจะเข้าอกเข้าใจอะไรมากขึ้น พี่มดคะ มนตราหันกลับมาทางต้นเสียง มองน้องสาวที่สวมชุดนักเรียนมัธยมปลาย ว่าไง มินขอโทษนะคะสำหรับเรื่องเมื่อหลายวันก่อน มนตราทำหน้าไม่ถูก แต่ก็ยิ้มตอบน้องสาว ไม่เป็นไร พี่เองก็ต้องขอโทษมินด้วยเหมือนกันนะ ที่ต่อว่ามินแรงขนาดนั้น มันก็จริงอย่างที่พี่มดว่าค่ะ มินต้องโตได้แล้ว มนตรามองน้องสาวด้วยรอยยิ้ม ลูบศีรษะของหล่อนอย่างรักใคร่และเอ็นดู น้องสาวพี่โตเป็นสาวแล้ว สวยด้วยค่ะ มินตรายิ้มกว้างส่วนมนตรานั้นหัวเราะ จ้า สวยมากๆด้วยเนอะ ว่าแต่วันนี้สอบวันสุดท้ายแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ งั้นไป พี่ไปส่ง ไม่เป็นไรค่ะ พี่มดมีประชุมเช้าไม่ใช่เหรอคะ เดี๋ยวจะไปไม่ทัน มิ้นไปรถอีกคันก็ได้ค่ะ จ้ะ งั้นพี่ไปนะ ตั้งใจสอบล่ะ ค่ะ มินตรากระโดดขึ้นรถอีกคันที่นายชาติเป็นผู้ขับ ระหว่างทาง มินตราเห็นร่างโปร่งแต่ไกล จึงให้นายชาติชะลอความเร็ว หญิงสาวหมุนกระจกลง พี่พัด ปิยพัฒน์เกือบสะดุดล้มหัวขมำ เพราะสิ่งที่ยายคุณหนูเรียกขาน ฮะ จะไปมหาลัยเหรือคะ ร่างสูงแทบอยากเอาหัวโหม่งโลก เพราะอยู่ๆวันนี้ยายคุณหนูอสรพิษก็พูดจาดีกับตัวเอง ขึ้นรถสิคะ มหาลัยพี่พัดไปทางเดียวกันกับมิ้นพอดี แต่ปิยพัฒน์ยังคงยืนเฉย เร็วสิคะ เดี๋ยวก็ไปเรียนสายหรอก สุดท้ายปิยพัฒน์ก็ต้องเข้าไปนั่งในรถแบบงงๆ วันนี้มิ้นสอบเป็นวันสุดท้ายค่ะ พี่พัฒน์อวยพรให้หน่อยสิคะ ยังไม่ทันหายงง ยายคุณหนูก็เอ่ยต่อเสียงหวาน มีหนำซ้ำยังส่งสายตาและรอยยิ้มน่ารักมาให้อีกด้วย ซึ่งภาพเช่นนี้ปิยพัฒน์ไม่เคยพบเจอตั้งแต่รู้จักมินตรา เออ เออ ปิยพัฒน์ใบ้กิน หรือว่าพี่พัฒน์โกรธที่มินทำตัวไม่น่ารักอยู่คะ เออ ยายคุณหนูส่งสายตารู้สึกผิดแววตาดูเสียใจและรู้สึกผิดจนหัวใจของปิยภัทรอ่อนยวบ เปล่า มินขอโทษพี่ภัทรด้วยนะคะ มินตราพนมมือไหว้ขอโทษปิยภัทรสะดุ้งรับไหว้แทบไม่ทัน ไม่เป็นไรจ้ะ ฉันเออพี่ไม่ถือสา ขอบคุณนะคะพี่ภัทร มินตรายิ้มกว้างจนตาหยีปิยภัทรเผลอยิ้มมองแล้วเอ็นดู ใช้เวลาไม่นานรถยนต์คันหรูก็จอดเทียบที่หน้าป้ายโรงเรียนของมินตรา มินไปแล้วนะคะพี่ภัทรไว้เจอกันที่บ้านนะคะ มินตราโบกมือลาปิยภัทรแล้ววิ่งไปหากลุ่มเพื่อนที่นั่งอยู่ที่ม้าหินอ่อนตรงสนามบาสเกตบอลของโรงเรียน วันนี้คุณหนูมาแปลกแฮะ นายชาติเอ่ยปากหลังจากขับรถพ้นเขตโรงเรียน นั่นสิแปลกๆแต่ฉันว่าแบบนี้ก็น่ารักดีนะแกว่าไหมไอ้พัด ปิยภัทรสะดุดลมหายใจตัวเองกับคำว่าน่ารักของเจ้าชาติ เออน่ารัก นาฬิกาบนข้อมือสีชมพูหวานแหววบอกเวลาเกือบหกโมงเย็นคุณหนูคนสวยนั่งหน้ามุ่ยอยู่ที่เก้าอี้ไม้หน้าคณะวิศวกรรมศาสตร์ ทำไมพี่พัดยังไม่ออกมาอีกคะพี่ชาติ นายชาติเกาศีรษะ ผมก็ไม่ทราบครับคุณหนูเดี๋ยวผมลองโทรหาไอ้พัดดูนะครับ พี่ชาติมีเบอร์พี่พัดด้วยเหรอคะ ครับ นายชาติกำลังกดโทรออกแต่ร่างสูงโปร่งก็เดินลงมาจากตึกพร้อมกับเพื่อนๆอีกหลายคน พี่พัด เสียงหวานที่ดังขึ้นเรียกความสนใจของผู้คนโดยรอบปิยภัทรชะงักไปชั่วครู่ เฮ้ยไอ้พัดเด็กเหรอวะน่ารักว่ะ เพื่อนในกลุ่มกระทุ้งศอกแซวร่างสูง เปล่าไม่ใช่อย่ามาอย่ามา ไม่มีใครเชื่อปิยภัทรสักคนคนถูกแซวจึงไล่เตะก้นเพื่อนจนพวกนั้นวิ่งหายไปคนละทิศคนละทาง พี่พัดคะ มินตรายิ้มแฉ่ง เออ คุณหนูมาได้ไงคะ ให้พี่ชาติมาส่งค่ะกลับบ้านด้วยกันนะคะ มินตราคว้ามือของปิยภัทรแล้ววิ่งไปที่รถเข้ามาในรถได้ยายคุณหนูก็เอาแต่พูดและพูดส่วนชาติกับปิยภัทรมีหน้าที่เอออและตอบรับเสียมากกว่า นายชาติเอาเรื่องที่คุณหนูจอมวีนเปลี่ยนไปราวกับหน้ามือเป็นหลังมือเล่าให้ทุกคนฟังรวมทั้งเกษรา ถ้าคุณหนูไม่วีนก็น่ารักเหมือนกันนะ ทุกคนพยักหน้าเห็นด้วยแต่ปิยภัทรยังทำหน้านิ่งจนกระทั่งสองแม่ลูกอยู่ตามลำพังเกษราจึงเอ่ยปากถามบุตรสาว ไม่ดีเหรอลูกที่คุณหนูเธอเปลี่ยนไป ปิยภัทรหลุดออกจากห้วงความคิดของตนเอง แม่ว่าอะไรนะคะ แม่เห็นพัดทำหน้านิ่งๆตอนเจ้าชาติเล่าเรื่องคุณหนู ปิยภัทรถอนหายใจ ก็แปลกจริงๆนั่นแหละหรืออาจจะเพราะว่าพัดไม่ชิน เกษรายิ้ม เมื่อวานซืนคุณหนูเธอเดินเข้ามาหาแม่มากราบขอโทษแม่ จริง ปิยภัทรแทบไม่เชื่อหูตนเอง แม่ไม่เคยนึกโกรธคุณหนูเลยสักครั้งมีแต่เข้าใจเธอด้วยซ้ำแต่เมื่อวานซืนที่เธอเข้ามากราบขอโทษแม่แม่ยิ่งรักและเอ็นดูมากขึ้นคุณหนูเองก็แค่เด็กที่ยังไม่เข้าใจเรื่องของผู้ใหญ่เท่านั้นเองแต่ตอนนี้คุณหนูเธอพยายามปรับปรุงตัว แม่คิดว่าเพื่อคุณตรีและเพื่อตัวคุณหนูเอง ปิยภัทรพยักหน้า พัดเองก็อย่าถือโทษโกรธคุณหนูเลยนะลูก ถ้ายายคุณหนูทำตัวน่ารักแบบนี้พัดก็ไม่โกรธแล้วล่ะแต่กลัวซะเหลือเกินว่ามันจะเป็นแค่ภาพลวงตา คิดมากไปแล้วเรา หลังจากมารดาออกจากห้องไปแล้ว ปิยภัทรก็นั่งทำงานต่อจนเกือบเที่ยงคืนจู่ๆเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นพร้อมหน้าจอปรากฏหมายเลขที่ไม่คุ้นตา สวัสดีค่ะใครคะ ปิยภัทรถามออกไปแต่ปลายสายเงียบ สวัสดีค่ะ พี่พัฒน์ นั่นเสียงมินตราปิยภัทรจำได้แล้วหล่อนไปเอาเบอร์โทรศัพท์ของตนมาจากไหน คุณหนู มีจิ้งจอกเข้ามาในห้องมินมินกลัวพี่พัดมาจับมันออกไปให้หน่อย เสียงสะอื้นทำเอาหัวใจปิยภัทรพังทลายเจ้าของขายาววิ่งออกจากห้องไปยังเรือนใหญ่ที่ตอนนี้ไฟทุกดวงปิดสนิทปิยภัทรเปิดเข้าไปในห้องที่คุ้นเคย คุณหนูพี่พัด มินตราวิ่งเข้าไปกอดร่างสูงทั้งๆที่ตัวเองอยู่ในชุดวาบหวิว นั่นคือนุ่งกระโจมอกผ้าขนหนูสีขาวโชว์ลาดไหล่ขาวและเนินอกอิ่มถึงแม้ไม่ได้ตั้งใจมองแต่มันกลับเด่นชัดมากขึ้นเมื่อร่างอวบอันกอดแนบชิด ไม่รู้มันอยู่ไหนแล้วค่ะตอนแรกมันเข้าไปในห้องน้ำมินกลัว ปิยภัทรยันมินตราออกห่างให้หล่อนนั่งอยู่ที่เก้าอี้หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง เดี๋ยวจัดการให้นั่งรอตรงนี้ก่อน ระวังตัวนะคะ ปิยภัทรอยากจะหัวเราะเสียงดังกับคำพูดของเจ้าหล่อน ไม่ได้ไปสู้กับสัตว์ประหลาดซะหน่อย สุดท้ายปิยภัทรก็ตีหน้านิ่งไม่ได้อีกแล้วหญิงสาวเผยรอยยิ้มเอ็นดูคนขี้กลัวปิยภัทรตามหาเจ้าจิ้งจกทั่วห้องและจับมันโยนออกไปทางหน้าต่าง มันไปแล้วใช่ไหมคะ อืมไม่ต้องกลัวแล้ว สีหน้าของมินตรายังดูขยาดกับเจ้าสัตว์ตัวเล็กอยู่เลย ดึกแล้วนอนเถอะ ขอบคุณนะคะพี่พัด ไว้ ผ้าขนหนูหลุดออกจากตัวของมินตราหล่อนคว้ามันไม่ทันร่างอรชรไร้สิ่งปิดกั้นจึงเผยให้ปิยภัทรเห็นชัด ร่างสูงมองคนตรงหน้าอย่างหลงไหลและลอบกลืนน้ำลาย มินตรารีบหันหลังจัดการปมผ้าขนหนูให้แน่นมากขึ้น เออ คือ ปิยพัฒน์ใบ้กิน เมื่อมินตราหันหน้ากลับมา ยังไม่ทันจะเอ่ยอะไร ร่างอวบอันก็พุ่งเข้าหา มินตราขโมยหอมแก้มปิยพัฒน์ ขอบคุณค่ะ เจ้าหล่อนเขินหน้าแดงจนลามไปที่ตัว แล้วก็ไม่ยอมเงยหน้าขึ้นมาสบตาอีกเลย จ้ะ นอนหลับฝันดีนะ ปิยพัฒน์พาร่างตัวเองออกจากห้องของมินตราอย่างยากลำบาก ในใจอยากกระชากหล่อนเข้ามาขยี้จูบให้รู้แล้วรู้รอด โทษฐานที่ทำตัวน่ารัก จนหัวใจของเธอหวั่นไหวเกินรับมือได้ ทุกๆเช้าดูจะเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้ว นั่นคือคุณหนูคนสวยจะนั่งรถคันหรูไปส่งพี่พัดของหล่อนที่มหาวิทยาลัย และตอนเย็นจะมานั่งหน้าแป้นแลนรอรับด้วยเช่นกัน เด็กมานั่งรออีกแล้วโว้ย เพื่อนคนเดิมยังคงแซว ไม่ใช่เด็กกู กูบอกมึงหลายรอบแล้วนะไอ้ป้อง แหม คุณหนูเจ้าพยศที่มึงบอกนะเหรอ สงสัยตอนนี้จะไม่พยศแล้วมั้ง เช้าก็มาส่ง เย็นก็มานั่งรอ พูดมากนะมึง ป้องหัวเราะ แล้วโบกมือลาปิยพัฒน์แต่ไม่วายส่งเสียงแซว เมื่อมินตราเดินเข้ามาหาคนตัวสูง มีอะไรเหรอคะพี่พัฒน์ มินตราเอียงคอสงสัย ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ เพื่อนพี่มันแค่กวนตีนน่ะ อ๋อ มินตรายิ้มหวานอีกรอบ ปิยพัฒน์คุมหัวใจตัวเองไม่อยู่ทุกครั้งที่หล่อนส่งยิ้มมา วันนี้ไปกินไอติมกันนะคะ ได้สิ นายชาติรออยู่ที่รถส่วนตัว มินตราก็จูงมือปิยพัฒน์ไปที่ร้านไอศกรีมชื่อดัง ตอนแรกคนตัวสูงคิดว่าคุณหนูคนสวยจะนั่งกินที่ร้าน แต่หล่อนซื้อเป็นโคนสองอัน และเดินถือกินรอบห้าง คุณหนูปากเลอะไปหมดแล้ว หล่อนเหมือนเด็กน้อยตัวเล็กๆ เพราะคราบไอศครีมสีขาวติดอยู่รอบปาก อุ๊ย จริงเหรอคะ ไม่มีทิชชู่ด้วยสิ มินตราทำแก้มป่องปากยื่นๆ ปิยพัฒน์ต้องระงับอารมณ์ขนาดหนักที่จะไม่ฟัดหล่อนตรงนี้เลย หล่อนทำตัวน่ารักเกินไปแล้ว งั้นตามพี่มา จะไปไหนเหรอคะ ปิยพัฒน์ไม่พูด แต่มีเพียงรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ตอบกลับมา มาทำอะไรตรงนี้คะ คนร้อยเล่ห์ยิ้มโปรยเสน่ห์ ก็จะเช็ดคราบไอติมให้มิ้นไง คะอะยังไม่ทันที่คุณหนูคนสวยจะตั้งรับ ปากอุ่นก็ประกบเข้ามา และตามด้วยลิ้นเรียว มินตรามึนงงไปชั่วขณะ และขืนตัวออก แต่ไม่นานก็คล้อยตาม มินตรา มินตราหลับตา รับจูบที่แสนเร่าร้อนและอ่อนโยนในคราเดียวกัน หล่อนล่องลอยคล้ายเมฆบนท้องฟ้า อย่าค่ะ มินตรารู้สึกว่า ตนเองกำลังจะก้าวข้ามเส้นบางๆไปแล้วจึงต้องร้องเตือนคนเอาแต่ใจปิยพัฒน์ผงกหัวขึ้นยิ้มใส่ตาหวานเชื่อมก่อนก้มลงพรมจูบไปทั่วเนินอิ่มจนมินตราสั่นสะท้านไปทั่วร่างถึงปิยพัฒน์จะต้องการมากเท่าไหร่แต่สถานที่ก็ไม่เอื้ออำนวยเสียเหลือเกินและเธอต้องการให้ความสุขกับมินตราอย่างเต็มกำลังจึงเลือกสวมใส่ชุดสวยให้มินตราอย่างเดิม คราบไอติมไม่เหลือแล้วเนาะ บ้า และจากเหตุการณ์เมื่อเย็นที่เกิดขึ้นจึงทำให้ปิยพัฒน์นอนกระสับกระส่ายอยู่บนเตียงความหอมหวานของร่างอ่อนแอนยังติดอยู่ที่ปลายจมูกและยิ่งได้สัมผัสหัวใจที่เคยนิ่งกลับเต้นโครมครามจนห้ามไม่อยู่ร่างสูงจึงเลือกลุกจากเตียงแล้วแอบไปยืนมองห้องของคนที่ทำตัวเองไม่เป็นตัวเองอีกต่อไป ยามนี้คนตัวหอมคงนอนหลับสนิทบนเตียงแล้วปิยพัฒน์ยืนมองระเบียงห้องที่มืดสนิทด้วยรอยยิ้ม ไม่เห็นหน้าเห็นเพียงหลังคาบ้านก็ยังดี คงเป็นแบบนี้สินะ แต่จู่ๆห้องที่มืดสนิทก็สว่างโร่คิ้วเข้มขมวดเล็กน้อยแล้วคลายเพราะคิดว่าเจ้าหล่อนคงแค่ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำแต่กลายเป็นประตูระเบียงเปิดออกโดยร่างเล็กอุ้มตุ๊กตาหมีมาด้วยมินตราเหม่อมองท้องฟ้าอยู่ครู่หนึ่งแล้วถอยกลับห้องพลันสายตาก็ปะทะกับร่างสูงที่ยืนมองหญิงสาวมานานแล้ว ปิยพัฒน์ยิ้มเมื่อดวงหน้าสวยซับด้วยสีเลือดที่แสดงอาการเขินอายหญิงสาวยกมือทัดผมที่หูท่าทางแบบนี้ทำให้ปิยพัฒน์อดใจไม่ไหวเท้าทั้งสองออกวิ่งไปยังห้องที่คุ้นเคยเจ้าของห้องก็ดูจะเต็มใจเปิดรับอย่างทันท่วงที ปิยพัฒน์พุ่งเข้าหาร่างเล็กพรมจูบไปทั่วหน้าและลำคออดใจไม่ไหวแดงเป็นกุ้ง ปิดไฟเถอะค่ะ ปิยพัฒน์ขมวดคิ้ว มินอาย มินตราบอกเหนียมอายปิยพัฒน์จึงเอื้อมมือจัดการในสิ่งที่เจ้าหล่อนต้องการแม้จะขัดใจไปบ้างที่ไม่อาจเห็นร่างงามได้เต็มตาอีก พี่พัฒน์อย่าค่ะ มินตราร้องท้วงเมื่อปิยพัฒน์พยายามจะทำมากกว่าโอ้โลมหญิงสาวส่ายหน้า มินไม่พร้อม เสียงเล็กบอกอย่างไม่มั่นใจในอารมณ์ของตนเองปิยพัฒน์เข้าใจคว้าร่างบอบบางเข้ามากอดไว้แน่นๆร่างกายต้องการปลดปล่อยแต่เมื่อสาวน้อยตรงหน้าที่ดูบริสุทธิ์สวยงามไม่พร้อมเธอก็จะไม่บังคับ พี่พัฒน์จะไปไหนคะ มือน้อยรั้งแขนปิยพัฒน์ไว้พร้อมกับร้องถามปิยพัฒน์ที่ตอนนี้อารมณ์บางอย่างได้สงบลงแล้วเห็นว่าไม่เป็นการดีหากยังนอนกอดร่างนุ่มนิ่มอยู่แบบนี้มีหวังได้เป็นโจรปล้นสวาทแน่ๆจึงฉวยจังหวะที่มินตราหลับตาพริ้มถอยจากเตียงแต่ไม่คิดว่าคุณหนูคนสวยจะตื่นขึ้นมา กลับห้องค่ะ จบคำปิยพัฒน์มินตราทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ อยู่กับมินไม่ได้หรอคะ คืนนี้หนาวหนาว เธอว่าพลางส่งสายตาอ้อนวอนเหมือนแมวน้อยขนฟู เดี๋ยวมีใครมาเห็น เช้ามืดค่อยไปไม่ได้หรอคะ มินยังอยากนอนกอดพี่พัฒน์อยู่เลย และแค่เพียงประโยคสั้นๆ ก็ทำให้ปิยพัฒน์ที่เคยใจแข็งราวหิน อ่อนยวบร่างสูงกลับไปเป็นหมอนข้างให้คุณหนูขี้หนาว และซุกตัวรับไออุ่นจากเจ้าหล่อนที่ส่งมาให้ แม้อารมณ์ความต้องการจะบังเกิดขึ้นอีกครั้งก็เถอะ ฝันดีนะคะพี่พัฒน์ ปิยพัฒน์ตาโต มองคนที่ขยับเข้าหาแล้วหมั่นเคี้ยว เธอน่ะนอนสบาย แต่ฉันสิต้องอดทน เฮ้ย เช้าตื่นมาถึงว่าปวดฟันนัก ก็เพราะนอนกัดฟันกรอด เฝ้าแต่ท่องคำว่า อดทน อดทน ในใจตลอดคืน